ใหญ่เติบ แล้วพี่น้อง มาเอาหัวอาหารให้เพิ่นกิน กินบ่ได้ขาดซบขาดปาก ท้องบิงเอาลองเองเลง กินอิ่มแล้วก็นอน ตะกี้น่ะแคะพี่น้องตอนนี้ ฮู้แล้ว เปิดภาพมา ก็มาอยู่ คอกหมูพี่น้อง มาเบิ่งหมูน้อยเอา หัวอาหารให้หมูน้อย กัด เอามาก็ได้หลายมื้อเติบแล้วเด้พี่น้องได้ อาทิตย์แล้วเด้ กราบสวัสดีเด้อสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ กะยินดีเข้าสู่ช่องลุงไรอีสานบ้านเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เข้ามา เอาหัวอาหาร ให้หมูน้อย ปะเข้าไปเบิ่งนำกัน ใหญ่เติบ แล้วพี่น้อง มาเอาหัวอาหารให้เพิ่นกิน กินบ่ได้ขาดซบขาดปาก ท้องบิงเอาลองเองเลง กินอิ่มแล้วก็นอน ตะกี้น่ะแคะพี่น้องตอนนี้ ฮู้แล้ว เอามาได้อาทิตย์กว่าแล้ว มา มามาตะกี้ ไก่บ่ได้เพิ่นตื่น เดี๋ยวนี้นั้น ฮู้ล่ะพี่น้อง เริ่มฮู้เริ่มฮู้จัก ป้า กินแต่ กินพิลึกพิลือกินบ่ขาดซบขาดปาก ปาดะ ขี้พ่นลองไอแรงอยู่ ห่านน่าน ยามใดล่ะสิใหญ่ เพิ่นก็สมบูรณ์ดีอยู่พี่น้องแข็งแรงดีอยู่13ชีวิต ยัง คง มีกำลังแข็งแรงดี ก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าหลายเติบ เอามาแค่อาทิตย์ ป๊าด มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่แหละพี่น้อง <coughs> มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าเอามาแล้ว มันคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแหน่ปฏิว่าอีก มันตัวใหญ่ส่ำใดแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ถือว่าใหญ่ๆขึ้นกว่าเก่าอยู่จักหน่อย ป๊าดเบิ่งเพิ่นพี่น้องมันกินหลาย ท้องอยู่ตัวสด ป๊าด เพิ่นนี่พันน้อยบาดนี้ ตัวรอดนะโพดโพด สู่กล้อง ป๊าด แต่ตะกี้บ่คือแหคือแคะแท้ ก็ถือว่าสมบูรณ์ ยังสมบูรณ์ดีแข็งแรงดีอยู่ 3 เดือนก็สิบ่เป็นหนุ่มอยู่บ่ใหญ่เป็นบ่าวอยู่เป็นสาวอยู่บ่ฮึ พี่น้องว่าจั่งใด การเลี้ยงหมูนี่ หัวอาหารบ่ได้ขาดเด้พี่น้อง มันสิกินอยู่ตลอดเลย กินอิ่มแล้วก็ไปนอน ท้องบกแล้วขึ้นมากิน โพดแท้โพดแท้ ฟ้าวใหญ่เด้อ หากินน้ำก็เป็นตัวนี้ โอ้มาสลาดแต่พี่น้องเบิ่ง ฮะ โอ้ โอ้ น้อยๆก็หากินน้ำเป็นตัวนี้ โอ้ สลาดไวแท้ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งหมูน้อยพูนไป นอนจุ่มกันอยู่บัดนี้ <laughs> สมคักแท้โอ้ย อิ่มแล้วก็นอน โอ้ยตามประสาเด็กน้อยเนาะนี่เนาะ <laughs> ซุมใหญ่ก็นอนอยู่พี่แหล้ว แม่สาวใหญ่ ยังบ่ทันได้สมอยู่พี่น้อง จักยามใดเพิ่นละขึ้น มื้อนี้ก็อยู่ ฮั้วอยู่สวนคือเก่าล่ะพี่น้องบ่ได้ไปไส เฝ้าหมูน้อย มากับ บรรยากาศ แดดแน่พี่น้องอากาศก็คือฝนสิตก ฟ้าก็ได้ จักจั่งใด ยางก็บ่ได้กรีด หลายมื้อล่ะพี่น้องโอ้จัก เป็นแบบใด ฟ้าฝนก็ได้ ตกก็ตกโพด ตกบ่ได้น้ำได้ตอน บ่ได้มีเงินใช้แล้วบาดนี้ คันสิเป็นแบบนี้ บ่ได้ตัดเป็น อาทิตย์เลยดิ ยางก็ได้บ่ได้กรีดนะ ป๊าดทะ ฝนเอ็ดเส้นคักโพด ก็อยู่ฮั้ว อยู่สวน ลุงไลก็ มอกๆแม็กๆเล่นอยู่ฮั้วอยู่สวนนี่แหละพี่น้อง จากลุงไลสิไปทางใด อยู่ผู้เดียวคือเก่า ป่ายางเพิ่น ของเจ้าอื่น อยู่ติดกับ ลุงไล เพิ่นก็บ่ค่อยได้ตัดคือกันพี่น้องมันฟ้า ฝนลงหลายโพด ไป อยู่เถียง มาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง นี่แหละลุงไรก็มานั่ง เล่นอยู่นี่ละ อยู่หัวอยู่สวนเปิดเตอพี่น้อง เบิ่งบักนาวนี่ หล่น อยู่ในดินพู้น แม่บ้าน บอกให้เก็บอัน ไปเฮ็ดน้ำยาล้างจานก็บ่ได้เก็บไปให้เพิ่น จักมื้อก่อนจั่งละเก็บ เอ้ยมาดกแท้ กระดกกระดก พู้นน่ะ ย่อยยำยาง เอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อผู้ใดอยากได้ นาวนะ มาเอานำลุงไล่นี่ อยู่สวนนี่ มันคือหลายกระดอแท้นี่ อยู่ หัวอยู่สวนนี่กะ บรรยากาศร่มรื่นดีพี่น้อง ยาม ฮ้อนเนี่ยโอ้เหมาะ เย็น ต้นไม้ มันหลาย เข้ามาลุงไล่ สิมานั่งเล่นอยู่ ต้นไม้ นี่ สองต้นสามต้นมันห่มดีอยู่นี่ห่มมันใหญ่พี่น้อง เย็น อันนี้เป็นยานาง ใส่กับ กอไผ่ใกล้ๆ ของคู่กันพี่น้อง ต้นละ ศึกษา ใหญ่ ครั้งบ่เป็นราคา บ่ได้ปล่อย ใบกะ ห่างๆ มื้อนี้กะแดด แดดแน่ครึ้มแน่ทำท่าคือสิตกฝนกะพี่น้อง จักเป็นแบบจั่งใดอากาศนี่ มื้อแลงนี่ก็จักสิได้กรีดบ่ได้กรีดยางก็ได้ หลายมื้อละ เอ้า สำหรับคลิปนี้ ลุงไลกะจบไว้ส่ำนี้ ขอขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้ลุงไลกะลาไปก่อน สวัสดีครับผม